สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะชวนมาทำน้ำนมข้าวโพดสูตรเข้มข้นหอมกลิ่นข้าวโพดนะคะ รสกลมกล่อม พูดถึงข้าวโพดก็มีประโยชน์มากมายนะคะ มีทั้งกากใยมีไฟเบอร์สูง และทำให้เราไม่ท้องผูกนะคะ ซึ่งก็ทำให้ลดอาการเสี่ยงจากมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยนะคะ ยิ่งเราทำน้ำนมข้าวโพดดื่มทุกวันก็ยังช่วยบำรุงสมองของเราไม่ให้เสื่อมด้วยค่ะ ดีแบบนี้แล้วเราจะไม่ทำหรอคะ ซึ่งสูตรนี้ก็ทำง่ายและส่วนผสมก็ไม่เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ สูตรนี้ใช้ข้าวโพดสามฝักนะคะ หลังจากที่เราแกะกาบข้าวโพดออกมาแล้วนำมาล้างทำความสะอาดข้าวโพดนะคะ เราเอาเส้นใยออกให้หมดเลยค่ะ นำมาต้มใส่หม้อนะคะ เติมน้ำเข้าไปประมาณ สองพัน มิลลิลิตร ค่ะ เผื่อตอนที่เขาเดือดน้ำเขาจะมีการระเหยออกไปนะคะ ใส่เผื่อไว้ก่อนได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ แค่ สิบ นาที ข้าวโพดของเราก็สุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำข้าวโพดออกมาผึ่งให้หายร้อนนะคะ แล้วก็น้ำที่เราต้มข้าวโพดไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำน้ำตรงส่วนนี้มาปั่นกับข้าวโพดค่ะ ซึ่งน้ำข้าวโพดที่เราได้มาก็จะมีกลิ่นหอมของข้าวโพดมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้น้ำนมข้าวโพดของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ฝานเอาเมล็ดออกให้หมดทั้งสามฝักเลยค่ะ แล้วก็มาพักทิ้งไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้ไปปั่นกับน้ำต้มข้าวโพดค่ะ น้ำต้มที่เราได้จากตะกี้นี้นะคะ ที่จากการต้มข้าวโพดนะคะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ซึ่งเราจะนำน้ำส่วนนี้ไปปั่นกับข้าวโพดกันค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเก็บน้ำต้มข้าวโพดไว้นะคะ เพราะว่าน้ำต้มข้าวโพดเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ทำให้น้ำนมข้าวโพดของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ น้ำต้มข้าวโพดนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกนำมาปั่นกับข้าวโพดนะคะ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปผสมตอนขณะที่ต้มทำน้ำนมข้าวโพดค่ะ สูตรนี้นะคะ ขวัญจะปั่นกากข้าวโพดสองรอบนะคะ เพื่อให้กากเขาละเอียดมากยิ่งขึ้น และน้ำนมข้าวโพดของเราจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในขณะที่ปั่นรอบแรกแล้วนะคะ เราก็จะแยกกากและน้ำนมข้าวโพดออกมาค่ะ น้ำนมข้าวโพดที่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกับกากรอบที่สองค่ะ สำหรับคนที่จะปั่นแค่รอบเดียวก็ทำได้นะคะ ข้ามขั้นตอนอันนี้ไปได้เลยค่ะ ปั่นรอบที่สองก็ทำเหมือนเดิมกับรอบแรกค่ะ เอากากข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำนมข้าวโพดที่เราแยกแล้วนะคะ มาใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วนำไปปั่นค่ะ ส่วนที่ได้ก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ และจะทำให้น้ำนมข้าวโพดของเรามีความเข้มข้นมากค่ะ เดี๋ยวเรานำไปต้มกันเลยค่ะ ในขณะที่เราต้มน้ำนมข้าวโพดนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วนนะคะ ในหม้อนี้ก็คือส่วนที่เราปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขวัญจะเอาทั้งหมดเอาพร้อมทั้งเอากากข้าวโพดด้วยนะคะ ส่วนที่สองก็คือน้ำต้มข้าวโพดที่เหลือตะกี้นี้นะคะ เอานำมาผสมต้มพร้อมกันเลยค่ะ เราจะเติมนมคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และนมสด หนึ่งกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราจะไม่เติมเยอะนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะเน้นข้าวโพดนะคะ เน้นกลิ่นข้าวโพดเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าใครอยากเติมนมเยอะๆก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายเราใส่ไป หนึ่งร้อย กรัม พร้อมกับเกลือครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าเราจะไม่เติมหวานมากนะคะ เนื่องจากข้าวโพดที่เราต้มก็มีรสชาติของความหวานของเขาอยู่แล้วค่ะ เราจะต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะยกลงจากเตาได้เลยค่ะ สูตรนี้น้ำนมข้าวโพดเขาจะไม่แยกชั้นกันนะคะ และมีความเข้มข้นได้รสสัมผัสข้าวโพดด้วยค่ะ ซึ่งรสชาติที่ได้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นหอมกลิ่นข้าวโพดค่ะ และรสชาติก็มีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เรารอให้หายร้อนแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่บรรจุภัณฑ์ได้เลยค่ะ ซึ่งสำหรับหม้อนี้นะคะ ก็จะไว้ทานเองที่บ้านก็จะใช้ขวดใหญ่หน่อยค่ะ ในขณะที่เราบรรจุลงขวดนะคะ เราต้องคอยคนส่วนผสมด้วยนะคะ ไม่งั้นตะกอนเขาจะนอนอยู่ที่ก้นหม้อค่ะ เพราะว่าน้ำนมข้าวโพดของเรามีกากนะคะ ส่วนขวดบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะมีหลากหลายแบบหลายไซส์หลายขนาดให้เราเลือกได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำขายนะคะ ก็สามารถหาซื้อขวดได้จากร้านค้าออนไลน์นะคะ เช่น Lazada หรือ Shopee ค่ะ หรือไม่งั้นก็หาซื้อตามร้านที่ใกล้บ้านนะคะ สะดวกที่ไหนก็ซื้อที่นั่นค่ะ เราจะเติมให้หมดเลยค่ะ หม้อนี้ซึ่งขวัญก็จะได้ประมาณ ห้าถึงหก ขวดใหญ่ค่ะ ซึ่งการปิดฝาก็ไม่ยากนะคะ ให้ฝาปิดลงขวดให้เรากดลงไปให้ได้ยินเสียงดังกรึบ แล้วก็หมุนปิดฝาให้แน่นแค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ